ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับค่ำคืนวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ของทุกปี ถือเป็นราชประเพณีไทยมาตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี โดยประชาชนทุกหมู่เหล่าให้ความสำคัญกับประเพณีลอยกระทง โดยการเผาเทียนเล่นไฟและแสดงความเคารพ ต่อพระแม่คงคา ตามความเชื่อกัน มาตั้งแต่ดั้งเดิม เทศบาลเมือง Buengyitho ได้จัดงานประเพณีลอยกระทง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชน รวมถึงประชาชนได้รับความสุข และตระหนักถึงความสำคัญ ถึงคุณค่าของวัฒนธรรม และช่วยกันร่วมกันถ่ายทอดส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงให้คงสืบต่อไป รวมถึงการเผยแพร่และส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น ในการนี้เทศบาลเมือง Buengyitho ได้ รณรงค์ให้ใช้วัสดุ จากธรรมชาติที่ย่อยสลายง่าย ทำกระทงเพื่อการรักษาสิ่งแวดล้อม และในการจัดงานครั้งนี้ได้จัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การประกวดกระทงจากชุมชนต่างๆ การแสดงของ เด็กนักเรียน ในสถานศึกษา ของเทศบาลเมือง Buengyitho มีถนนคนเดิน มีร้านค้าชุมชน และมีกิจกรรมของ การกุศลของมูลนิธิข้างเตียงเคียงกัน รวมถึงการจุดพลุดอกไม้ไฟที่งดงาม เพื่อให้พวกเราได้ชมกัน
กระผมขอแสดงความชื่นชม คณะกรรมการจัดงาน เทศบาลเมือง Buengyitho และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้มาร่วมงานทุกท่าน ที่ให้ความสำคัญ ได้ร่วมกันสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยเรา เอาไว้ทำให้เด็กรุ่นหลังได้รู้จักกับประเพณีลอยกระทง ได้ร่วมกันสืบทอดประเพณีลอยกระทงต่อไป ก็ผมขอให้ คณะกรรมการการจัดงานผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องในการจัดงานและผู้ที่มาร่วมงานทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ และขอให้การดำเนินงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ